สวัสดีนะคะวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะอยู่ที่ จุดกางเต็นท์ดงสน อันนี้ถ่ายกล้องหน้านะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะวันนี้ ดีมากนะ อุณหภูมิประมาณ 20 องศา มองไม่เห็นอะไรเลย นี่เต็นท์เราเต็นท์เรา ไป ดูกันหน่อย ร่มรื่นนะคะ อากาศเย็น มาเลยหน้าฝนรับรองเจอหมอกแบบนี้แน่นอน ด้านบนเป็นจุดชมวิว เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน สุกหรือยังเนี่ยข้าวต้มเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว หน่อยเดียว
เมื่อคืนทั้งลมทั้งฝนนะแรงมาก แต่ก็คุ้มนะเช้ามาอากาศแบบนี้เลย ไปแล้ว